สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะครับผมพวกับผมนายฟิวเฮฮาเกมมิง hey, นะครับซึ่งวันนี้ก็จะมาเล่นเกมไฟได้แอดเฟนตี้กันนะครับซึ่งก็เป็นเกมสยองขวัญเกมแรกช่องผมเลยแล้วก็ผมเป็นคนที่บอกตรงๆว่าเป็นคนที่กลัวผีกลัวสิ่งอะไรมันทําให้ผมนั้นแบบตุ้งแฉ่ตุ้งแช่เงี้ยกลัวมากไม่อยากจะเล่นเลยซึ่งก็ บอกเลยว่าคมจริงผมไม่ได้กลัวหรอกนะแค่นี้ผมไม่ไกลัวหรอกก็แค่ผู้ใหญ่เป็นการเฟกนะผมจะบอกให้การเฟก,กล้วนเออเออเป็นการเฟกผมไม่กลัวจริงโอเคแค่เกมแค่นี้แค่ตุกกต๊กตะตนสามสี่ตัวที่ทำว่าผมกลัวไหมวันนี้เขาว่ากลัวครับโอเคมาจบเฮ้ยไม่ใช่มาทาั้งทีเล่นให้คุ้มๆหน่อยแล้วกันโอเค ไม่อยากเล่นก็คือเกมที่เป็นเกมเก่าแล้วแหละเนี่ยผมก็พึ่งมาเล่นพึ่งมาแตะดูของเขาละดูคนอื่นหมดละแล้วก็พึ่งมาแตะกูกลัวจบไหมโอเคใจเย็นฟิลนี่ใบสามอยู่อย่าเพิ่งกลัวโอเคเออเออโอเคประตูสามสี่โตโอเคนะ Hello? Luffy. Hello. Okay, Hello. Uh, I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first map. Yeah. <laughs> um, I actually worked in that office before you. I finished it up my last week now as a matter of fact. So I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about. น่ากลัวเนี่ยพูดตามตรงเลยผมไม่ชอบเวสูง huh. สิ alike, uh ่งกับเกมผีเลย Upon discovering that damage or death have occurred, a missing person report will be filed within ninety days, or so as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and bleached, and the carpets have been replaced. Blah blah blah. Now that uh -huh. might sound bad, I know, uh -huh. but there's really nothing to worry about. Uh, the animatronic characters here do get a bit quirky uh -huh. at night, but do I blame them? No. If I were forced to sing those same stupid songs for twenty years and I never got a bath. เหมือนกับว่าไอคนที่คุยกับเรามันจะบ่นเกี่ยวกับพวกเอ็นเมคานนิกแล้วก็บอกแนะนําว่าให้ทํายังไงประมาณนี้ครับผม พูดเยอะอะนี่นมึงอะตอนนี้ผมกลัวจนไม่กล้าพูดเลยเลยอะตอนนี้ดูของคนอื่นมาแล้วผมก็ดูมาแล้วเพราะเกมเก่าแล้วแหละสองปีแล้วสองสามปีแต่ผมก็กลัวนะเยอะกลัว They'll, they'll most likely see you as a metal okay, individual without de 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 its costume. De now, de success against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear suit. Uh -huh. um, now, that wouldn't be so bad if the suits themselves weren't oh, filled with food oh, you especially around the facial area inside one of those could cause a bit of discomfort. And uh the only parts of me that would like to see the line of day again would be your eye, these all out the the mask. Yeah they don't tell you the Jesse Paders But hey, first they should be breeze. I'll chat with you tomorrow. Uh check those cameras and remember to the doors only if absolutely necessary. Gotta conserve power. Yeah. Alright well เพี้ยน่ากลัวเออพี่ตายเออน่ากลัวจริงกันเฮ้ยอย่าไปไหนนะเว้ยอย่าไปไหนเด้สัตว์ว้าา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 อ อย่าทำกูเลยกูกลัวเฮ้อฮ่าฮ่าไอ้เจ้าจะตกใจกูตกใจอย่าทำอย่างนี้สิวะเอาเฮ้ยไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยอยู่นี่อ่ะเฮ้ยเขาอยู่นี่อ่ะชิบหายพ่องวับมาไงเฮ้ยเฮ้ยเอาอยู่นี่อยู่นี่เฮ้ย พี่ตายอย่าไปไหนแล้วเว้ยเฮ้ยนี่เป็ดอ่ะโอเคยังอยู่โอ้ยไอ้ไอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยเฮ้ยเหี้ยกูตกใจเลยกีดเมื่อกี้เมื่อกี้กลัวจริงๆนะเว้ยไม่ใช่คงเฟกเหี้ยแล้วกูไปคิดกีดนั่นเลยอ่ะน่ากลัวสัสเลยอ่ะเฮ้กูปิดแล้วไอ้สัสนั่นกูว่าแล้วไอ้เหี้ยมึงมากูว่าแล้วตาย ึงไปเฮ้ยเป็ดหายนี่เป okay. okay. oh, oh, okay. okay. hmm. ็ดมาพ่องเลมาพ่องมึงไปมึงก็ไปดิไอ้เนี่ยเนี่ยแล้วมันอยู่ตรงเนี้ยนี่เป็ดยังอยู่นะโอเคไปยังโอเคไปแล้ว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 เอาเฮ้ยเป็ดหายอ๋อเป็ดอยู่นี่เป็ดอยู่นี่ตายอยู่นี่โอเคโอเคใจเย็นใจเย็นฟิวใจเย็นเฮ้ยเป็ดยังอยู่เป็ดยังอยู่โอเคโอเค เยดี๋ยวมันก็โอเคมึงอยู่เลยมึงอยู่เลยมึงอยู่เลยมึงจะไปไหนนะเว้ยมึงจะไปไหนนะเว้ยใจกูสั่นแล้ววะอกสั่นเลยอะเฮ้ยยังอยู่ยังอยู่มเชื่ยไหมไม่มีเชื่อนะหมีอยู่ใช่ไหมเฮ้ยหมีมองพ่อมึงไงสัตว์ใจเย็นๆใจเย็นเฟลเฮ้ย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 กูปิดแล้ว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  เิดดีกว่าเปิดดีกว่าเปื่เปเปเฮ้ยอยู่ไหนครับอยู่นี่อีเป็ดก็ยังอยู่โอเคตายอยู่นี่ตายอยู่นี่ซึ่งผมก็ไปสำรวจมาแล้วอีตายจะมาตรงนี้แล้วก็มาโผล่หน้าห้องเราเลยมันจะไม่อยู่ตรงแคมป์ B เด็ดขาดส่วนอีเป็ดอันนี้ผมจำไม่ได้แต่ผมดูเขามันจะโผล่นี่นี่แล้วก็โผล่มาี่โอเคสี่สี่เฮ้ยยังอยู่ยังอยู่เห็นไเป็ดยังอยู่โอเคแคมป์สองโอเคตีสี่แล้วสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปถา่ายเฮ้ยอ๋อไมใยนีไม่อยู่ห้องครัวมาอยู่ห้องครัวเดีร็วๆจบเกมสักทีสิวะเฮ้ยเฮ้ยโอ้พี่ไต่อยู่นี่เฮ้ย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 ปิดแล้วโอ้ย Yeah. พี่เป็ดอยู่เนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย,ย,ยกูปิดแล้วกูปิดแล้วมันยังไม่มากูปิดไว้ก่อนที่ไหนวะอ๋ออยู่นี่มันกลับมาห้องเดิมเริ่มเปมิเปิดก่อนพี่เป็ดจะออกไปนะเว้ยโอเคพี่ตายยังอยู่เป็ดยังอย,อยู่เช็คตายเป็ดอยู่โอเคกูว่าตายเป็ดหมีอยู่โอเค ตายเป็ดเดี <guarding no others> ๋ยวรู้สึกจริงจังว่อว่ะตัวโอเคตายเป็ดหมีหมีคงอยู่ที่นั่นแหละโอเคมันอยู่นะโอเคนะโอเคนะอย่าไปไหนนะอย่าไปไหนนะเขาขอร้องล่ะเขเถอะว้ากูปิดแล้วกูปิดแล้ว กูว่าแล้วกูกลัวแล้วไปกัมึงไปกูกลัวแล้วไปดิ๋ยวอ่าไปแล้วกูไม่เชื่อกูไม่เชื่อกูไม่เชื่อโอเคมึงย้อนกลับย้อนกลับมันก็หกโมงเย็นสักทีหกโมงเช้ากูกลัวกลัวล้อกันจบพียังอยู่นะ ยังอยู่นะโอเคโอเคเร,เร็วเร็วดีหกโมงสักทีดีคนไม่ไหวแล้วคอใหญ่จะจบแล้วเย้เจ๋งสุดยอดพอจบแค่นี้ใครชอบกากดไลค์กดแชร์ด้วยไม่เอาแล้วกูไม่เล่นแล้วพอใครชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยก็ได้กูใส่แล้วบายบาย Why do